Hey guys,
It's me
Big Fat Titan Speaker Man.
แน่นอนครับ ถ้าคุณนั้นเห็นผมแต่งตัวเป็น Skibidi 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 มันคงหนีไม่พ้นเกม Toilet Tower Defense เรามาดูอัปเดตในรอบนี้กันคุณผู้ชม อัปเดตนะครับ episode ที่ 67 part 3 เพิ่มตัวละครสุดเบียวเข้ามาใหม่ Upgraded Titan Camera Man และนี่เป็น reaction ครั้งแรกเมื่อผมได้เห็นมัน มึงล้อกูเล่นใช่ไหม หลังจากที่เขาถูกปล่อยออกมานะครับ ผมก็เลยไปเปิดหลังไมค์แบบรัวๆเลยเว้ย จนในที่สุด ผมก็เปิดได้มันมา ใช่ ผมเปิดได้มันมาคุณผู้ชม โอเค กูล้อเล่น และนี่เป็นหลักฐานของความเจ็บปวด พูดแล้วแม่งเศร้าอ่ะเอาละอัปเดตอันต่อไปนะครับ เพิ่ม Thanksgiving Event มา อันนี้เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปแยกต่างหาก Turkey Town Don't care กล่อง turkey แล้วก็ Event Unit อันนี้ต้องแคร์ เพราะนี่เป็นกล่องไก่นะครับ ที่จะหลอกล่อให้คุณเสียเงินเว้ย I love this game unit ที่น่าสนใจเลยจริงๆนะครับ น่าจะมีอยู่แค่ 2 ตัว คือตัวนี้ Turkey Speaker Man แบบตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ Chef TV Man ไอตัวนี้ยังพอหวังได้ แต่อันนี้ กูไม่รู้อ่ะ ในวันนี้นะครับ ผมจะเปิด 20 กล่องหรือว่า 5,000 Robux นั่นเอง guys มาแนวเปลืองเงินอีกแล้ว กูเลยชอบคอนเทนต์นี้จริงๆเลย เปิดบูธด้วยถึงแม้ว่ามันจะไม่ช่วยหาอะไรกูเลยก็ตาม แต่ทุกครั้งที่เราเห็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเรานั้นจะโชคดีมากขึ้นกว่าเดิมแล้ว เอาละ 20 กล่องนะ ผมจะเปิดทีหนึ่ง10 กล่องเลย เพราะว่าเปิดทีละกล่องเนี่ยมันเสียเวลา เอาแบบ10 กล่องเลยคุณผู้ชม <sighs> ขอร้องอย่างน้อยๆ ต้องมีตัว Legendary ติดมาสักตัวหนึ่ง 3 2 1 คุณมองอะไรไม่เห็นทั้งนั้นนะครับตะกี้นี้ถือว่าไม่นับ เฮ้ย 2,500 Robux กู คุณผู้ชมเห็นความผิดหวังที่เกิดขึ้นไหม ไม่เคยอ่ะคุณผู้ชมไม่เคยที่จะเปิดแล้วแบบโอ้ดีใจนอนยิ้มทั้งวันนี่ไม่มีอ่ะ เอาละอีกทีหนึ่งเปิด 10 เลย 3 2 1 Oh my god พอนะครับเลิกคุยเรารีวิวเฉพาะตัวที่เรามีก่อน 5,000 Robux คุณเห็นหรือเปล่า 5,000 Robux แล้วกูได้อะไรกลับมา ขี้ แล้วนายจะไม่ให้ฉันรักเกมนี้ได้ยังไง Turkey Speaker Man พระเจ้านี่มันดูทุเรศมากเลย คลิปนี้ผมจะแค่รีวิวก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะเล่นแค่โหมด hard ก็พอ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราค่อยไปลงสนามจริงนะครับ กับพวกอีเวนต์ Thanksgiving นึกออกป่ะ <laughs> มันปล่อยเลยปล่อยไก่ออกมาเหรอ มันปล่อยอะไรเนี่ย ปล่อยไก่ turkey เฮ้ยแต่ damage ถือว่าใช้ได้นะครับ เมื่อเทียบกันแล้วกับ unit rare ที่ถือว่ากระจอกแกถือว่าใช้ได้เลยนะเพื่อนเจ้าหน้าไก่ ได้โปรดเถอะ oh please oh please oh please ปล่อยเสียงเพลงแห่งความรักให้พวกเราได้ยินอีกครั้งหนึ่ง ช่างไพเราะเสนาะหูจริงๆสำหรับผมถือว่าเจ้าหมอนี่ตีเร็วนะครับ มัน1วิอ่ะ มันถือว่าโอเคมากครับผมกับunit นะครับในระดับ rare เว้ย ถ้าเทียบกับตัว rare ด้วยกันเองตัวนี้ถือว่า outstanding เลยนะ ใช้ได้ใช้ได้ เอาละ เดี๋ยวผมนั้นจะวางตัวนี้ลงไปด้วยนะครับ Turkey Cameraman นี่ อันนี้เป็นเพื่อนใหม่ของนาย <laughs> โอ้ปาไก่ใส่เลย damage 400 นะครับ แล้วก็ cooldown ถือว่าใช้ได้ โอ้ไม่นะชิบหายแล้วไง คิดว่าไหวไหม damage ผมว่าน่าจะไหวอยู่นะครับคุณผู้ชม ไหน PVP หน่อยปาไก่ใส่มัน เทศกาลขอบคุณพระเจ้านี่ไงล่ะ หอนใส่มัน nice เฮ้ยทำไมราคา 2 ตัวนี้มันอัพแพงวะ แค่ขั้นแรกมันใช้ 350 เลยเหรอ อัพอีกขั้นหนึ่งนะครับมันก็แบบเพิ่มแค่ damage แล้วก็ เพิ่มรัศมีเข้ามานิดนึง cooldown ก็ลบไปนิดๆหน่อยๆ ถือว่าปาไก่ได้รวดเร็วกว่าเดิม แต่ ราคาอัพแพงนะสำหรับผมมันถือว่าแพงอ่ะ งั้นอัพอีกขั้นหนึ่ง โหโจมตีแบบโคตรกว้าง เป็น unit ที่ไม่ขี้เหร่นะครับ ไม่ขี้เหร่แต่สิ่งที่เกมนี้ให้ผมมาโคตรขี้เหร่ไม่นะ ผมคิดว่าครั้งนี้เราน่าจะแย่แล้วอะ เอาล่ะ ผมอาจจะต้องอัพตัวนี้นะครับ ไปอีกขั้นหนึ่งคุณผู้ชม เพื่อที่อย่างน้อยๆจะได้ตีตัวนี้ไหว ไอตัวที่มันเลือดเป็นหมื่นเนี่ย เอาล่ะปาใส่มารัวๆโอเค แบบนี้ไหว แบบนี้ไหว แต่ว่าถ้าเป็นขั้นตะกี้ไม่ไหว จัดการมันจัดการมันเลย โอ้โห นี่อะไรนะ อัพที3,500เฮ้ย ราคาอัพแม่งแพงมากๆเลยอะนี่อัพ 900 นะครับ ถือว่าเต็ม max ละ เรามาดูเขาตอนเต็ม max โจมตีเร็วมาก DPS อยู่ที่ประมาณ 2,400 คือ 1 วิโจมตี 2,400 แหละ แล้วก็รัศมี กว้างมากนะครับ โอ้กูว่ากูแย่แล้วแบบนี้แม่งหลับยาวเลยให้เพื่อนตื่นมาด่วนๆตัวนี้เลือด 20,000 โอ้โห เลือดหายไปเร็วมากคุณผู้ชม คือตัวเนี้ย damage สูงมากจริงคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมทำการ up เขาก่อนดีไหม up ไม่ได้เงินกูไม่พอเว้ยเนยแย่แล้วพวกมึงจะหลับกันทำแมวอะไรเนี่ย อย่าเพิ่งหลับ ขอร้องตื่นขึ้นมาก่อนโอ้โห ตัวเลือด 50,000 ก็มา เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเราไหวไหม ผมว่าเราต้องอัพตัวนี้แล้วคุณผู้ชมเฮ้ยทำไมมันอัพแพงวะ เฮ้ยแต่มันก็ปาไก่ใส่รัวๆเลย <laughs> เฮ้ยมันปาไก่ใส่แบบรัวๆเลยนะเว้ยคือแพงมากแต่ตัวนี้มันไม่ธรรมดาจริงว่ะดู ไม่ขี้เหร่คุณผู้ชม DPS ถ้าทางน่าจะสูงมากไอ้ unit event พวกนี้มันดูถูกไม่ได้จริงว่ะ ต้องแง่ล่ะมันเติมขึ้นว้าวเจ๋งเลย Money Wave I love Money Wave นี่ครับให้พวกมึงตื่นได้ละ ดูมีของฟรีมาให้กินด้วยว้าวโอ้โห ดูมันถลุง Amazing มากต้องอัปเกรด อ๋อไม่นะผมว่าเราชิบหายแล้วแบบนี้ เร็ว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  skip wave อัพตัวนี้เยี่ยมเต็ม max แล้วเรามาดูแบบเต็ม max คุณผู้ชม DPS สูงมาก นะครับ DPS ถือว่าสูงมากเพราะว่า cooldown น้อยมากแล้วก็โจมตีทีหนึ่ง 3,000 เฮ้ยทำเป็นเล่นไปดูดิแหมรวยขนาดนี้ผมคิดว่าได้เวลาตัวโซโล่แล้วนะครับตัวที่ damage สูงที่สุดในเกมณตอนนี้อัปเกรด Titan Cinema Man เริ่มเลยแค่ตัวเดียวก็ 3,000 แล้วนะครับ ตอนเริ่มต้นมาเจ้าหมอนี่มี damage 2,000 ครับผม cooldown 1 วินะครับซึ่งถือว่าทุเรศเลย แล้วก็รัศมี ถือว่าแคบไปนิด กับตัวราคา 3,000 ไหนดูหน่อย เฮ้ย โอเคสามารถปล่อยพลังลำแสงได้นะครับตั้งแต่ครั้งแรกเลยอันนี้ผมถือว่าประทับใจมากคุณผู้ชมเอาล่ะเราเพิ่ม damage ให้เขาอีกนิดนึงโอ้ นี่แจม ดู มีมีดเสริมมาแล้วคุณผู้ชม แต่ damage ยังถือว่าน้อย <laughs> damage ยังถือว่า น้อยอยู่นะ ดูดิมึงหลุดไปได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวมึงต้องให้น้องไก่จัดการแล้วเนี่ยทำไมน้องไก่มันโจมตีโหดกว่าวะเฮ้ย กูจะไล่มึงออกไม่ใจเย็นคุณผู้ชมบางทีเขาอาจจำเป็นที่จะต้อง ได้รับการ level up เรียบร้อยคราวนี้แหละกูเพิ่มทีวี มาหนึ่งข้างแล้วเว้ย เป็นไงฉายแสงแบบ extra damage 4,200 นะครับ cooldown ก็ลดลงด้วยโว้วเนี่ยสุดยอด เฮ้ยนี่แหละ เจอบอสเจอฟันด้วยเป็นไง อยู่ในรัศมีกูฟันอีก Amazing Amazing ต้องอัปเกรดแล้วแบบนี้แหละ damage เพิ่มขึ้นมีทีวีเพิ่มใหม่ข้างหนึ่งแล้ว อย่างนี้ต้องอัปเกรดให้อีกครั้งหนึ่งนะครับโหคราวนี้เขาเพิ่มอะไรเข้ามาวะ ไม่รู้แต่มันเปลี่ยนท่า pose ใหม่ รัศมีไกลขึ้นกว่าเดิมนะครับ แถมมีการโจมตีแบบแปลกๆ เพิ่มเข้ามา เฮ้ย นี่ไงเลเซอร์กูมาแล้ว เลเซอร์ตรงกลางอก โจมตีแบบ2 extra เป็นยังไงล่ะ เฮ้ย โหดร้ายใช่ปะโหดร้ายสุดๆไปเลย เฮ้ย ไม่ติด stun ด้วยนะ หรือว่าตัวนี้มันแบบ มันไม่โดน stun วะ เฮ้ย ไม่แน่ใจ อัปเกรดอีกรอบนึงก่อน เพราะแบบแข็งแกร่งเกินไปไง ไม่ต้องพึ่งหมอคุณผู้ชม no no พึ่งหมอ โอ้คราวนี้มัน satisfy สุดๆครับผมคุณผู้ชม ASMR นะครับ Toilet โดนฆ่า ดูดิ ดูมันเลือดลด โห ไอพวกนี้เลือดแบบครึ่งแสน ตายแบบง่ายดาย ทนไม่ไหวแล้วนะครับ ที่จะได้เห็นแบบร่างขั้นสูงสุดของมัน แต่ราคาแพงเหลือเกิน นะครับมึงจะบ้าเปล่า15,000มาต่อให้ลุมเลยนี่กู skip เลยนะเว้ย นี่เพิ่มไปแล้วนะครับ15,000มันเสริมเลยเขาบอกว่า jetpack ตรงตูดเหรอบอกว่าตัวนี้บินได้ คือแบบเวลาจะแพ้ปุ๊บบินหนีเลยนะครับ ไม่รอกู <laughs> หรือเปล่า โอ้โห ฟัน ไงล่ะ เจอทุกทางไอ้พวกนี้ โอ้โห นี่ spawn kill <laughs> พออัพเต็มปุ๊บมัน spawn kill แล้วอย่างงี้ เข้ามาเลยนะเจ้ากระจอก แกทำอะไรไม่ได้หรอก ตายไปซะ นี่กด auto skip รัวๆเลยนะเนี่ย มาเลยโดนคลอเข้าไปนะผมอยากรู้ว่าไอ้สีดำนี่มันคืออะไรอะต้องรอตัวอื่นมันมา ผมว่าแค่ตัวเดียว Toilet แม่งก็ sad มากๆแล้วอะดูดิ sad มากๆแล้ว แบบนี้ต้อง double นะ ต้อง double <laughs> ที่ผมรู้คือไอ้วงสีชมพูตรงด้านในตรงนี้นะครับ มันคือการโดนฟันเว้ย แต่ผมไม่รู้ไอ้สีดำมันคืออะไรเนี่ยสิ มาวงดำกูมาละ อยากจะเห็นจงเข้ามาในวงดำ โอ้ เนี่ยมันทำอะไรไม่รู้คุณผู้ชมไหนทำมาอีกทีนึงสิ วงดำ เนี่ยมันใช้นิดฟาดหน้าเปล่าวะ หรือ uppercut เนี่ยใช้กรงเล็บโอเคโอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมอัพเต็มละ คราวนี้ผมคิดว่าสบายละดูดิ แทบจะรอบทั้ง map อยู่แล้วเนี่ย <laughs> เห็นแบบนี้เรารู้สึกสบายใจเอาละอัพเต็ม 3 ตัวเลย ผมอยากจะรู้ว่าพวก toilet มันจะสามารถเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่า เนี่ยมันป้องกันระเบิดได้คุณผู้ชม No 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 not take damage ee เหมือนป้องกันได้แค่ระเบิดนะครับ แต่ว่าไม่สามารถแบบป้องกันการโดนโจมตีได้ เนี่ยมาละ Boss Toilet 3.0 จัดไปเลย ดูมันโดนฟันแบบแป๊บๆก็ใกล้ตายหา เดินมาแป๊บเดียวตาย โอเค นี่ถือว่าเป็นการรีวิวเบื้องต้นก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราค่อยไปเล่น Turkey Town กัน